ค่ำคืนอันเงียบสงัด คนงานผู้หวังดีจอดช่วยหญิงสาวเปลี่ยนยางรถกลางทางเปลี่ยว แต่เขาไม่รู้เลยว่าความมืดกำลังจ้องมองอยู่ ใครกันแน่ที่ต้องการความช่วยเหลือ และเมื่อเขาพบความจริง มันสายเกินไปที่จะหนี คนงานขับรถกระบะเก่าๆผ่านถนนเปลี่ยวในยามค่ำคืน ไฟหน้ารถส่องเห็นเงาร่างบางๆยืนข้างรถยนต์สีขาว ยางล้อหลังแบนสนิท หญิงสาวในชุดเดรสสีอ่อนโบกมือขอความช่วยเหลือ เขาจอดรถช้าๆแล้วเปิดประตูลงมา อากาศเย็นจัดจนลมหายใจเป็นไอ ต้นไม้ข้างทางสั่นไหวเบาๆด้วยแรงลม เขาเดินเข้าไปหาเธอพร้อมถือกล่องเครื่องมือ หญิงสาวยิ้มบางๆแต่แววตาดูว่างเปล่า เขาไม่คิดอะไรมากนั่งลงเริ่มคลายน็อตล้อ พื้นถนนเย็นเยียบจนเขาสะดุ้งเล็กน้อย เสียงนกฮูกร้องดังลั่นจากบนต้นไม้ เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเห็นว่าเธอยืนมองเขานิ่งๆ ไม่มีการพูดคุยใดๆเธอเงียบสนิท เมื่อเขาเปิดฝากระโปรงท้ายรถของเธอเพื่อหยิบยางสำรอง สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้นวูบหนึ่ง ภายในมีรอยเลือดแห้งกระจายอยู่เต็มพื้น และมีถุงพลาสติกดำขนาดใหญ่วางเบียดอยู่ข้างๆ อย่างกลิ่นบางอย่างโชยออกมาแสบจมูก เขาค่อยๆปิดฝากระโปรงลงช้าๆ รู้สึกได้ถึงสายตาจับจ้องจากด้านหลัง เขาหันไปหาเธออีกครั้ง คราวนี้รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นแต่มันไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น มันเยือกเย็นและบิดเบี้ยวอย่างผิดธรรมชาติ เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากพุ่มไม้ข้างทาง เขาเริ่มหายใจเร็วขึ้นใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อยขณะพยายามขันน็อตกลับ หญิงสาวเดินเข้าใกล้ช้าๆ แต่เธอไม่ได้เดินเหมือนคนทั่วไป ขาของเธอลากไปกับพื้นในจังหวะแปลกประหลาด เขาหยุดมือทันทีและเงยหน้ามอง เธออยู่ห่างจากเขาไม่ถึง1 เมตร ริมฝีปากของเธอขยับเบาๆพึมพำบางอย่างที่ฟังไม่ออก เสียงนั้นเหมือนกระซิบอยู่ในหัวของเขาเอง เขารู้สึกเหมือนแรงกดดันมหาศาลถาโถมใส่หน้าอก ขยับตัวไม่ได้ราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เงาร่างด้านหลังของเธอค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด สูงกว่าเธอร่างสูงผอมมีแขนยาวเกินปกติ มือของมันเอื้อมมาทางเขาช้าๆ ปลายนิ้วยาวเรียวของมันเย็นเยียบ เพียงแค่ใกล้สัมผัสเขาก็รู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดูดพลัง เสียงหวีดเบาๆดังขึ้นรอบตัว เหมือนเสียงลมหายใจจากหลายทิศทาง เขาหันซ้ายขวาไม่มีใครไม่มีรถสักคัน แสงจากไฟหน้ารถเริ่มกระพริบ เหมือนพลังงานถูกดึงออกไปทีละน้อย หญิงสาวเงยหน้ามองเขาดวงตาเป็นสีดำสนิท ไม่มีตาขาวไม่มีประกายใดๆ เขาพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดหลุดจากลำคอ มือของเธอเอื้อมมาจับบ่าเขาเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นชาจนเจ็บ ภาพในหัวเขาเริ่มพร่ามัว เห็นภาพซ้อนซากรถที่พังยับเยินอยู่ข้างทาง เลือดสาดกระจายเต็มกระจกหน้า เขาเห็นตัวเองในนั้น นอนนิ่งดวงตาเบิกกว้าง หญิงสาวยิ้มอีกครั้งขณะกระซิบใกล้หูเขา เขาก็เคยไม่หยุดช่วยฉันเหมือนเธอ จากเงามืดข้างทางร่างอื่นๆเริ่มเดินออกมาทีละคน ชายหญิงต่างวัยสีหน้าเรียบเฉย แต่ทุกคนมีบางอย่างที่เหมือนกัน ดวงตาว่างเปล่ารอยแผลตามตัวและรอยยิ้มประหลาดเหมือนเธอ เขาเริ่มตัวสั่นเหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลัง เสียงจากลำโพงวิทยุในรถดังขึ้นเองโดยไม่มีใครเปิด เสียงเพลงเก่าๆคลอเบาๆแต่แทรกด้วยเสียงครวญคราง เขาตัดสินใจกระโดดลุกขึ้นวิ่งกลับไปที่รถของตัวเอง ประตูรถเปิดออกเองก่อนที่เขาจะเอื้อมถึง ราวกับมีบางสิ่งรออยู่ในนั้น เงาสีดำคืบคลานออกมาจากเบาะหลัง มันไม่มีรูปร่างแน่นอน แค่ความมืดที่มีชีวิตเคลื่อนไหวได้เอง เสียงหัวเราะเบาๆดังก้องในหัวเขาอีกครั้ง เหมือนใครสักคนกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของเขา เขาชะงักเท้าร่างกายแข็งทื่อ เหมือนถูกมัดด้วยเงาที่มองไม่เห็น หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะระเบิดออกมา เงาดำจากในรถค่อยๆไหลลงบนพื้น เลื้อยเข้าใกล้ปลายเท้าเขาอย่างช้าๆ พื้นดินเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง เสียงหัวเราะยังคงดังไม่หยุด แต่มันไม่ใช่เสียงเดียว เสียงหลายเสียงซ้อนทับกัน ชายแก่เด็กหญิงหญิงสาวเสียงแหลมเสียงต่ำ พวกมันหัวเราะอยู่ในหัวเขาพร้อมกัน เขาปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นยังคงชัดเจน หญิงสาวเดินมาหยุดตรงหน้าเขาอีกครั้ง เธอยื่นมือมาจับคางเขา ยิ้มของเธอขยายกว้างจนน่าขนลุก ริมฝีปากเธอขยับอีกครั้ง มันสายไปแล้ว เขารู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไหลเข้าสู่ร่างกาย เย็นจัดหนักและแปลกประหลาด เหมือนมีใครบางคนอีกคนหนึ่งแทรกตัวอยู่ภายใน ภาพรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ต้นไม้สั่นไหวรุนแรง ไฟหน้ารถดับวูบลง ความมืดปกคลุมทุกอย่างในพริบตา เขากรีดร้องสุดเสียงในใจ แต่ไร้เสียงออกมาจากปากเลยแม้แต่น้อย ขณะที่ความมืดนั้นกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาอย่างช้าๆ ทุกอย่างเงียบสงัด เงียบจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็ไม่อาจได้ยิน เขายืนอยู่กลางความว่างเปล่า ไม่มีถนนไม่มีรถไม่มีต้นไม้ มีเพียงสีดำทึบทุกทิศทาง เขาพยายามขยับร่างแต่เหมือนล่องลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีแรงโน้มถ่วงไม่มีพื้นให้ยืน แล้วแสงสว่างเล็กๆก็ปรากฏตรงหน้า เหมือนจุดไฟปลายเทียนที่ลอยอยู่กลางมวลความมืด เขาจ้องมองมันอย่างสิ้นหวัง เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ยังมีอยู่ แต่เมื่อแสงนั้นเข้าใกล้ขึ้นเขาก็เห็นว่ามันไม่ใช่ไฟ มันคือดวงตา ดวงตาที่เปิดออกกลางอากาศลอยเดี่ยว สีแดงสดขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ มันจ้องเขาโดยไม่กระพริบ และเมื่อเขาพยายามเบือนหน้าดวงตานั้นก็เพิ่มจำนวน เปิดขึ้นอีกข้างซ้ายขวาบน ล่าง รอบตัวเขาคือดวงตาหลายสิบดวง ทั้งหมดจ้องมองเขาในเวลาเดียวกัน ลมหายใจเขาขาดช่วง ในหัวมีเสียงกระซิบดังขึ้น เสียงแหบพร่าที่เอ่ยคำซ้ำแล้วซ้ำเล่า อยู่กับเรา อยู่กับเรา เสียงนั้นไม่ได้พูดด้วยเสียงเดียว มันพูดพร้อมกันหลายเสียง หนาแน่นจนแน่นอก เขารู้สึกเหมือนหัวจะระเบิด แล้วในชั่ววินาทีนั้น มือเย็นๆข้างหนึ่งคว้าข้อมือเขาไว้จากด้านหลังอย่างแรง เขาสะดุ้งสุดตัว รู้สึกได้ถึงเล็บที่กดลึกลงบนผิว เย็นจัดจนชาราวกับน้ำแข็งแหลมทิ่มทะลุเนื้อ เขาหันกลับไปช้าๆ ไม่มีใครไม่มีหน้าไม่มีร่าง มีเพียงมือขาวซีดที่ลอยอยู่กลางอากาศ ยังคงจับข้อมือเขาแน่น แล้วแขนก็ค่อยๆยื่นยาวออกมา ยาวเกินธรรมชาติ ตามด้วยไหล่และเงาร่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความว่างเปล่า มันไม่ใช่หญิงสาวคนเดิม ไม่ใช่มนุษย์เลยด้วยซ้ำ ร่างนั้นสูงชะลูดผิวซีดเหมือนกระดาษเปียก ไม่มีตาไม่มีจมูกมีเพียงปากเดียวที่ฉีกกว้างถึงหู ในปากเต็มไปด้วยฟันซ้อนกันหลายแถว มันยิ้ม ยิ้มอย่างพอใจที่เขาหนีไปไหนไม่ได้ เสียงกระซิบยังดังไม่หยุด เจ้าคือของเราแล้ว เงาดำเริ่มไหลจากปลายเท้าขึ้นมาทีละน้อย ช้าแต่มั่นคง มันลามขึ้นตามขาลำตัวแขนและลำคอ เหมือนหมึกดำที่ซึมเข้าเนื้ออย่างช้าๆ เขาพยายามกรีดร้องอีกครั้ง ครั้งนี้มีเสียงออกมา แต่เป็นเสียงของใครอีกคน เสียงแหบพร่าหนักแน่นและไม่ใช่ของเขาเอง เงาทั้งหมดหยุดนิ่งทันที ดวงตาทุกคู่หันมามองเขาพร้อมกันอีกครั้ง แล้วทุกอย่างก็สั่นไหว พื้นใต้เท้าเริ่มสั่นสะเทือน ความมืดที่เคยนิ่งเงียบกลับกลายเป็นคลื่นหมุนวน เสียงหวีดแหลมแทรกเข้ามาในหู เหมือนโลหะขูดกันจนสะเทือนถึงกระดูก เงาดำที่เคยกลืนกินเขาค่อยๆหลุดออก ร่างของเขาถูกยกขึ้นจากพื้น หมุนคว้างกลางอากาศ มือขาวซีดยังจับแน่นไม่ปล่อย แต่บางอย่างในตัวเขาเริ่มเปลี่ยนไป ดวงตาของเขาสะท้อนเงาสีแดงวาบขึ้นมา ลมหายใจกลายเป็นเสียงแผ่วต่ำคล้ายคำราม เสียงกระซิบรอบตัวเงียบลงอย่างช้าๆ สิ่งมีชีวิตประหลาดที่เคยจับเขาไว้ค่อยๆถอยหลัง ปากของมันปิดสนิทดวงตาที่ไม่มีอยู่กลับเผยรอยกลัว เขาลอยตัวนิ่งอยู่กลางมวลหมอกมืด รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งเบาทั้งหนัก และมันไม่ใช่ของเขาเอง เขารู้ดีว่าบางสิ่งกำลังใช้ร่างของเขาเป็นทางผ่าน ดวงตาสีแดงคู่หนึ่งเปิดขึ้นตรงกลางอกของเขา เสียงกึกก้องดังกระแทกออกมาจากภายใน เสียงที่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง ตอนนี้เป็นตาของข้าแล้ว ทันใดนั้นหมอกดำรอบตัวแตกกระจายราวกับถูกฉีกออกจากกัน เสียงหวีดร้องของเงาที่เคยคุกคามเขาดังขึ้นพร้อมกัน แหลมบาดหูเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว สิ่งมีชีวิตประหลาดเหล่านั้นค่อยๆละลายลงกับพื้น กลายเป็นของเหลวสีดำที่เดือดปุดๆ ดวงตาทั้งหมดรอบตัวเขาหลับลงในคราวเดียว เหมือนยอมจำนนต่อพลังที่อยู่ในตัวเขา มือขาวซีดที่เคยจับเขาไว้สั่นระริก ก่อนจะปล่อยและลอยกลับเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็ว เงาและเสียงทั้งหมดสลายหายไปทีละชั้น ทิ้งไว้เพียงความเงียบ ร่างของเขาค่อยๆลดระดับลง กลับมายืนอยู่บนพื้นถนนอีกครั้ง ลมหายใจยังคงหนักแต่รู้สึกถึงความเป็นตัวของตัวเอง เขาก้มมองมือดวงตาแดงบนอกก็หายไป เหลือเพียงเสื้อที่เปื้อนฝุ่น เสียงรถวิ่งผ่านมาแว่วจากที่ไกล แสงไฟหน้ารถคันหนึ่งส่องตรงมาที่เขา เขายืนอยู่ริมถนนยางรถยนต์ที่แบนยังคาอยู่ ไม่มีหญิงสาวไม่มีหมอกดำไม่มีสิ่งใด มีเพียงเขา และรอยยิ้มจางๆของบางสิ่งที่ยังแฝงอยู่ในเงามืดเบื้องหลังสายตาเขาเอง เขาหันไปมองด้านหลังอย่างช้าๆ ลมหายใจติดขัดใจเต้นแรงอีกครั้ง ที่ว่างเปล่าไร้เงาใดๆ แต่ความรู้สึกนั้นยังอยู่ เหมือนมีบางอย่างยืนอยู่ตรงนั้นจ้องมองเขาอยู่เงียบๆ แสงไฟจากรถที่วิ่งเข้ามาใกล้ทำให้เขายกมือบังตา เมื่อรถจอดลงชายคนหนึ่งลดกระจกลงถามด้วยความเป็นห่วง เป็นอะไรหรือเปล่า เขาอ้าปากจะตอบแต่เสียงที่เปล่งออกมาไม่ใช่ของเขา เสียงทุ้มต่ำแหบพร่าดังออกมาจากลำคอ ชายในรถขมวดคิ้วสีหน้าเปลี่ยนเป็นตึงเครียด เขารีบหลบตายกมือขึ้นลูบหน้า แต่ผิวของเขารู้สึกแปลกไป เย็นกว่าปกติและไม่มีความรู้สึก เงาสะท้อนบนกระจกหน้ารถเผยภาพที่เขาไม่คุ้นตา ดวงตาของเขาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป ม่านตาขยายกว้างจนกลืนตาขาว ประกายสีแดงลึกวาบขึ้นภายใน เงารอยยิ้มที่เคยอยู่ในความมืด ตอนนี้ซ่อนอยู่ในตัวเขาเอง และมันยังไม่หายไปไหนเลย เขาก้าวถอยหลังช้าๆ หัวใจเขาอาจยังเต้นอยู่แต่จิตใจกลับไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร ชายในรถยังคงจ้องมองเขาสีหน้าเริ่มเปลี่ยนจากห่วงใยเป็นระแวง มือข้างหนึ่งเอื้อมไปหากุญแจรถเตรียมสตาร์ท เขายืนอยู่นิ่งๆ แต่ข้างในเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เสียงนั้นกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ควรมี ความหิว ความกระหาย ความอยากรู้ว่ามนุษย์แตกต่างจากเงาอย่างไร มือของเขากำแน่นโดยไม่รู้ตัว เล็บเริ่มยาวขึ้นช้าๆทีละน้อย เหมือนบางสิ่งกำลังแสดงตัวออกมาทีละชั้น ชายในรถเริ่มพูดเสียงดังขึ้นคุณโอเคหรือเปล่า แต่เขาไม่ได้ตอบ เขาแค่ยิ้ม รอยยิ้มที่ค่อยๆกว้างขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ ริมฝีปากแย้มจนเห็นฟันเรียงรายหลายชั้น ดวงตาสีแดงในเงากระจกวาวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นในหัวเขา ตอนนี้เราอยู่ในโลกของเจ้าแล้ว แล้วทุกอย่างก็ดับวูบอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่กลัวอีกต่อไป ความมืดไม่ใช่สิ่งน่ากลัวสำหรับเขาอีกแล้ว มันกลายเป็นเหมือนผิวหนังชั้นใหม่ ห่อหุ้มเขาปกป้องเขาและอยู่ในตัวเขา เขายืนอยู่กลางถนนที่กลับมาเงียบงัน ชายในรถเปิดไฟสูงพยายามมองให้ชัด แต่แสงนั้นไม่อาจส่องทะลุเงาที่ล้อมรอบตัวเขา เงานั้นกลืนกินแสงกลืนกินเสียง แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนจะเบาลง แล้วเขาก็เดินเข้าไปใกล้รถช้าๆ ทุกก้าวที่เหยียบลงบนพื้นทำให้แสงรอบตัวสั่นไหว ชายในรถเริ่มเหยียบคันเร่งเตรียมถอย แต่ประตูล็อกเองโดยที่เขาไม่ได้แตะอะไรเลย เขาจ้องเข้าไปในดวงตาของชายคนนั้น แล้วพูดเพียงคำเดียวด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ มองดูข้า ทันใดนั้นชายในรถก็หยุดนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ภาพความทรงจำของเขาถูกฉีกออกจากหัว เหตุการณ์ในอดีตความลับความกลัว ทุกอย่างเปิดเผยอย่างไร้ปราณี เขาเห็นตัวเองในทุกเวอร์ชั่นที่ไม่อยากจดจำ ในเวลาเดียวกันเขาเห็นใบหน้าของคนตรงหน้าเขาเปลี่ยนไป ความตื่นตระหนกเปลี่ยนเป็นว่างเปล่า และสุดท้ายเหลือเพียงเงาสะท้อนที่ไร้จิตวิญญาณ ชายคนนั้นนั่งนิ่งเหมือนตุ๊กตา ไม่ขยับไม่กระพริบตาไม่หายใจ เขาหายใจเข้าลึกๆรู้สึกได้ถึงพลังที่ยังไหลเวียนอยู่ภายใน คืนนี้ยังไม่จบ และเขาก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงลมกลางคืนพัดผ่านถนนเปลี่ยวอีกครั้ง ใบไม้แห้งปลิววนรอบรถยนต์ที่จอดนิ่ง เงาร่างของเขาเดินหายลับไปในความมืด ปล่อยให้รถคันนั้นจอดเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนสี แสงแรกของรุ่งเช้าส่องผ่านแนวต้นไม้ แต่เงาบางเงาก็ยังคงอยู่ไม่ได้หายไปกับความมืด บางอย่างได้ตื่นขึ้นในคืนนั้น บางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับเป็นเหมือนเดิม เขาเดินไปตามถนน เงาสะท้อนในดวงตาเงียบสงัด แต่มุมปากยังคงมีรอยยิ้มจางๆ ไม่ใช่รอยยิ้มของเหยื่อ แต่คือรอยยิ้มของบางสิ่งที่เพิ่งเริ่มรู้จักโลกใบนี้ ในความเงียบงันที่เหลืออยู่ เสียงหนึ่งดังก้องอยู่ในใจเขา เจ้าจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป และจากวันนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน หรือจริงๆแล้ว เขายังอยู่ แค่ในร่างที่ไม่มีใครจำได้อีกแล้วเท่านั้น